ถ่ายวิดีโอเนี่ย
ถ่ายวิดีโอเร็วๆ อย่าไปใกล้มันมากมันชอบมองกล้อง
เอ๊ะ
อุ้ยครับ
เอามือขับปากอีกแล้ว
เล่นกับกูโจ้ใหญ่เลยเนาะ
เอ้ย
โอ้สำลักแล้ว
หัวเราะจนน้ำตาจะไหล เห็นหน้ากูโจ้แล้วขำ
เล่นกับกูโจ้เล่นกับกูโจ้
เล่นกับกูโจ้ไหนกูโจ้อยู่ไหน กูโจ้มายืนทางนี้กูโจ้หันมา
ฮะ ไม่เป็นไรไม่เป็นไรถ่ายไปก่อน
จะได้รู้ว่าหน้ากูโจ้ถ่ายกูโจ้หน่อยดิว่าหน้ากูโจ้เป็นยังไงทำไมน้องถึงหลานถึงค่ะ
เดี๋ยวมันไม่ยอมเล่น
เอามือ
อะไรเฮีย
ห
หาว
เอ๊ะ
าว
หาว
เอ๊ะ
หาว
ถ่ายน้องถ่าย
เอ๊ะ
หน้าเฮียมีอะไรติดอยู่หรือเปล่า
เอ๊ะ เอ๊ะเอ๊ะ
อะไรติดหน้าอะไรติดหน้าอยู่อะไรติดหน้าอยู่เอาออก
หัวเราะตรง เฮ้ยมันไม่เคยหัวเราะขนาดนี้เลยนะ ใช่ปกติมันหัวเราะแป๊บเดียว
ถ่ายหน้ากูโจ้ดิทำไม
ถ่ายแล้วถ่ายแล้วถ่ายแล้ว
ขำตรงไหน ถ่ายแล้วนะ
เออ
ขำ
นะ
เอ๊ะเอ๊ะ เอ๊ะ
จำได้ละ
เอ๊ะ
จำได้แล้ว
เอ๊ะ เอ๊ะ
จำได้แล้ว
เอ๊ะ
ไม่เล่นแล้วจำได้ละ
เอ๊ะ เอ๊ะ
หัวเราะกา
จำได้แล้ว
เอ๊ะ ขำ
จำกันได้แล้ว
ฮะ
จำได้แล้วไม่ขำแล้ว
เอ๊ะ
พอละเอามา
เหนื่อย
เหนื่อยเจ็บจุ้ยไหมเจ็บจุ้ย
หาว หาว
กัสจังทำได้
โอ้ย
อ่า
หัวเราะเสร็จแล้วก็